ตัว Double Seat เนี่ยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่รอคอยรีวิวกันอย่างมาก พี่คนโตนะครับแปดขวบ น้องคนเล็กแปดเดือนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเรามาดูรถเข็นรุ่น Keenz Kinetic แบบ Double Seat กันครับ ตัว Double Seat เนี่ยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่รอคอยรีวิวกันอย่างมากจาก Keenz Thailand นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้หาดูรีวิวยากมากนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีรีวิวที่เป็นภาษาไทยมาก่อนเลยนะครับ Keenz Kinetic ตัว Double Seat หรือว่า Keenz Kinetic ดี ทู เนี่ยตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ Keenz Kinetic ดี ทู เนี่ยเหมาะกับบ้านที่มีลูกแฝดนะครับ เพราะว่าสามารถนั่งได้ สอง ที่นั่งนะครับและรองรับสูงสุดได้ถึง สาม ที่นั่งเลย Keenz Kinetic ดี ทู เนี่ยจะทำให้การเดินทางของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าไม่ต้องขนรถเข็นไปทีละ สอง คันอีกต่อไปเราไปแบบคันเดียวแบบ First Class เลยนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เหมาะกับ Keenz Kinetic ดี ทู นั่นก็คือบ้านที่มีพี่น้องครับ และขอใส่วงเล็บไว้นิดนึงแล้วกันว่าพี่น้องเนี่ยอายุไม่ควรห่างกันเกิน สี่ ปีนะก็คืออย่างเช่นว่าพี่สัก สาม ขวบน้องแรกเกิดอะไรอย่างเงี้ยใน Keenz Kinetic รุ่น Double Seat นะครับ ตัวนี้เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยว่าแตกต่างกับตัวซิงเกิลยังไงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่สั่งออนไลน์นะครับ จะได้รับพัสดุ สอง กล่องนะครับ ก็คือจะมีกล่องสีเขียวอ่อนเป็นกล่องที่ใส่รถเข็น แล้วก็ หนึ่งเบาะและอีกกล่องหนึ่งก็เป็นสีฟ้าอ่อนแบบนี้นะครับ เป็นที่นั่งที่ สอง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแรกกันดูก่อนเลยนะว่าในกล่องแรกเนี่ย Keenz Kinetic ตัว ดี ทู เนี่ยมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะพบกับข้อความ Welcome นะฮะต้อนรับนะครับ เป็นความภาคภูมิใจนะครับว่าตรงนี้ Keenz เนี่ยทำตลาดไป สิบสี่ ประเทศแล้ว ซึ่งก็มีหลากหลายภาษา ไม่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส ภาษาจีน ภาษาเยอะแยะเลย ซึ่งในนี้ทาง Keenz เกาหลีเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับคนไทยโดยใส่คำว่าสวัสดีครับมาให้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับผม อ่าเรามาแกะกล่องกันเลย ระหว่างแกะกล่องเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะ ลูกค้าหลายคนนะถามว่า เอ๊ะ เราซื้อแบบที่นั่งเดี่ยวไปก่อนได้ไหม แล้วเราก็มาเพิ่มที่นั่งในอนาคตคำตอบคือไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มที่นั่งในอนาคตเนี่ยจะต้องซื้อเป็นแบบ Double Seat เท่านั้น ตัวที่เป็นแบบซิงเกิลเนี่ยทางด้านนี้ไม่สามารถเพิ่มที่นั่งที่ สอง ได้นะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะทำไมถึงเพิ่มที่นั่งทีหลังไม่ได้ ในกล่องเนี่ยครับก็จะแพ็คมาอย่างดีนะครับ มีวัสดุกันกระแทกให้โอ้โหข้างในนี้เราก็จะเจอถุงยักษ์นะครับ เพียงถุงเดียว ไม่มีอะไรแล้วนะฮะในกล่องคุณแม่เนี่ยจะกังวลว่าเอ๊ะอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยบางทีคุณพ่อไม่อยู่เนี่ยแล้วต้องใช้รถเข็นเนี่ยไม่รู้ว่าจะประกอบได้ไหมเดี๋ยวเราแกะให้ดูเลย มาตรฐานของ Keenz นะครับ วัสดุทุกชิ้นนะครับ เป็นวัสดุที่คุ้มค่า น้ำหนักเบา แข็งแรงนะฮะเรามีชื่อเสียงด้านนี้อ่าสิ่งที่จะเจอสิ่งแรกเลยนะ คือตัวนี้เบาะคุณแม่บอกว่า เอ๊ะ สั่งแบบ สอง เบาะทำไมได้เบาะเดียว ใจเย็นๆครับ Second Seat จะอยู่อีกอันหนึ่งแล้วก็ตัวโครงรถตะกร้าของ Keenz นะครับถ้าเป็น Keen Air Plus อันโด่งดังนั้นเป็นตะกร้านะครับ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกะละมังแล้วครับ ไม่ใช่ตะกร้าแล้วครับ เพราะว่าใหญ่มากนะครับอ่าเราก็จะเจอล้อครับ อันนี้เป็นล้อหน้านะ และล้อหลังอันมหึมานะครับ เรามาใส่ล้อกันเลยดีกว่า คุณแม่บอกว่าเอ๊ะใส่ยากไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าอันนี้มีคู่มือนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้านยูบาร์โหห่อมาอย่างดีนะครับคำถามที่เจอบ่อยมากเลยนะว่า มี การสะเทือนไหมมีโช้คไหมนะครับภาษาคุณแม่ก็จะเรียกโช้คจริงๆมันเป็น coil spring ฮะจะอยู่ตรงนี้เป็นระบบที่ ใช้รองรับการกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะโช้คนี้ต้องเอาไปใส่กับรถยนต์นะครับผม อ่า อ่าแล้วก็ประกอบล้อหน้าลงไปนะครับแค่นำแกนอันมหึมานะครับใหญ่เท่านิ้วผมเลยนะเนี่ย ใส่เข้าไปตรงล้อหน้าเนี่ย ก็ดันให้ดังแกลก ก็จะอยู่แล้วนะครับ ล้อหลังเนี่ยยิ่งประกอบง่ายเลยครับ ถ้าเราสังเกตด้านหลังเนี่ย ตรงเพลาหลังเนี่ยมันจะมีรู เราก็แค่ดันลงไป อ่ากึ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับ วัสดุกันกระแทกพวกนี้เอาออกนะครับประกอบตัวที่นั่งก่อนดีกว่า อ่า ตัวที่นั่งเนี่ยครับสามารถที่จะ หันหน้าเข้าหรือหันหน้าออกได้นะ มาตรฐานทั่วไปสำหรับ Double Seat เนี่ยน้องที่มีอายุน้อยกว่านะครับควรจะนั่งด้านบนส่วนพี่ก็จะนั่งด้านล่างนะครับผม ใส่ตัว U-bar ลงไป แบบนี้เลย หลังคาก็มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแบบ Blue Sea สีดำก็มีสีสี sky สีฟ้าแล้วแต่ชอบเลยนะครับแล้วก็มีสี limited เพิ่ม หนึ่งพัน บาทเป็นสีชมพูนะครับสีอื่นไม่ต้องเพิ่มตังค์สามารถที่จะปรับเอนได้แค่ใส่หลังคาลงไปนะครับก็สามารถใช้งานได้แล้ว ซึ่งตัว Kinetic ตัว Double Seat หรือ Kinetic ดี ทู เนี่ยที่นั่งเดียวก็ก็ใช้ได้นะครับหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมีสองที่นั่งนะครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดูก่อนแบบที่นั่งเดียวนะครับการพับ Keenz Kinetic แบบที่นั่งเดี่ยวนะครับถ้าเราสังเกตที่ด้ามจับเนี่ยมันจะมีปุ่ม safety ตรงนี้ก็แค่เลื่อนออกแล้วก็บีบลงก็จะพับรถเข็นได้นะครับ นี่คือแบบที่นั่งเดี่ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่ที่นั่งที่สองกันก่อนครับ เมื่อเราต้องการที่นั่งที่สองเนี่ยครับเราก็นำกล่องที่ได้รับอีกกล่องหนึ่งนะครับก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเป็น second stroller seat kit นะฮะตัวนี้ เราก็เปิดกล่องออกมาสิ่งที่เราจะเจอมีอะไรบ้าง อ่า อ่า โอ้ มีในนี้นะครับ หนึ่งถุง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่า แน่นอนครับ เราจะเจอที่นั่งก่อนหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ตัว U-bar มาเรามาดูรายละเอียดของ สอง ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้คืออะแดปเตอร์ตัวจับที่นั่งที่สองนะครับ วิธีการใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เพียงแค่เรานำไปติดในบริเวณที่กำหนดไว้ที่ด้านหน้าของรถนะครับ และ ก็กดปุ่มกลมๆตรงนี้นะครับ นะแล้วก็ นำไปล็อกเข้ากับตัวโครงรถนะครับ แล้วก็เอาที่นั่งใส่เข้าไป ตัวนี้ก็จะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัม ส่วนตัวนี้คุณพ่อคุณแม่ได้ไปแล้วก็ inbox เข้ามาครับ ถามว่ามันคืออะไร นะ ตัวนี้มันคืออะไร ตัวที่เป็นลักษณะเหมือนตัว Z แบบนี้นะครับ ตัว Z แบบนี้ อันนี้คือไฮไลท์ของ Keenz Kinetic รุ่น ดี ทู เลย มันคือตัวเพิ่มระยะหรือว่าตัว extension ที่เราแถมนะ เพราะเนื่องจากว่าตัว Kinetic ตัว Double Seat เนี่ย ในบางท่านั่งนะครับ อาจจะเกิดการติดขัดได้เนื่องจากระยะไม่เพียงพอเมื่อน้องหันหน้าเข้าหากัน ตัวนี้จะมีหน้าที่สำคัญในการที่จะถอยระยะออกให้อีกประมาณ ห้า เซนนะครับ วิธีการใส่ตัว extension หรือตัวยืดระยะเนี่ยง่ายมากเลยครับ เราสังเกตง่ายๆนะ เขาจะบอกว่าด้านไหนเป็น left ด้านไหนเป็น right นะครับผม เอาด้านที่มีสีปุ่มสีขาวเนี่ยออกด้านนอกนะครับ วางลงไปเลย กรึบนะครับ ตัวที่สองวางลงไป อ่าเสร็จแล้วครับผม แค่นี้เองเราจะได้ระยะเพิ่มนะครับ จากเบาะบนกับเบาะล่างเนี่ยถึงประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ เมื่อเรานำเบาะมาติดนะครับ จากเดิมนะครับที่เบาะเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เราจะได้ระยะเพิ่มขึ้นถอยออกไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Keenz Kinetic นะครับ ซึ่งยี่ห้อเออหรือว่าแบรนด์อื่นเนี่ยจะไม่มีการให้ extension ตัวนี้นะครับ ซึ่งถามว่าตัวนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ไหม ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปด้วยที่นั่งเดียว แต่มันจะดีมากเลยถ้าเกิดว่าเพิ่มระยะเมื่อเรามี สอง ที่นั่ง และรถคันนี้ก็ออกแบบให้มี สอง ที่นั่ง จึงเป็นของแถมที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งที่นั่งที่ สอง กันครับ การติดตั้งที่นั่งที่สองเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ เพียงแต่นำอะแดปเตอร์ที่ให้ไว้ในตัวกล่อง Second Seat เนี่ยสังเกตง่ายๆว่าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้จะมี สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะอยู่ทางด้านซ้าย ตัวหนึ่งจะอยู่ทางด้านขวา ให้ติดตั้งแบบนี้นะครับ สังเกตปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้เมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยตัว ล็อกเนี่ยจะกางออก เราก็นำเข้าไปประกบกับตัวโครงรถทางด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วเมื่อทำเสร็จทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็จึงนำเบาะมาติดตั้งแบบนี้ครับ เมื่อประกอบที่นั่งเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปร่างออกมาแบบนี้นะครับ ต้องตรวจเช็คความแข็งแรงนะครับ ว่าติดตั้งถูกต้องไหมทุกอย่างต้องดังกลึกนะครับ ถ้าติดตั้งถูกต้องแล้วเนี่ยตัวเบาะจะตั้งตรงแบบนี้นะครับอะแดปเตอร์จะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ เหลืออย่างสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือการใส่หลังคานะครับ สำหรับรุ่นนี้คันนี้นะครับ ผมเตรียมมาเป็นหลังคาสี limited สีชมพูนะครับ เนื่องจากผมมีลูกสาวนะครับ ก็วิธีการติดตั้งหลังคานั้นง่ายมากนะครับ ตัวหลังคาตัวนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เป็นแบบ one click เลยนะครับ สามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ สังเกตตัวเดือยล็อกตรงนี้นะครับนำไปประกบกับรางนะครับ ทั้งสองอันนะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ดันลงไปกลึกก็เสร็จแล้วครับ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันครับ ทีนี้ว่าคำถามที่เจออีกบ่อยๆ เลยก็คือว่าเบาะด้านล่างเนี่ยเอาขึ้นมาไว้ด้านบนได้ไหมนะครับ เบาะด้านบนเอาลงไปไว้ด้านล่างได้ไหมนะครับ ในการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่อาจจะแทบไม่ทราบเลยว่าอันไหนอันบนอันไหนอันล่างนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันครับ มันเหมือนกันทุกประการนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าอันบนใหญ่กว่า อันล่างเล็กกว่า อันบนแข็งแรงกว่านะครับ ไม่เกี่ยวเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งคนละสีเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะบอกว่าอันนี้ของพี่อันนี้ของน้องนะครับ วิธีการพับตัว Double มีความแตกต่างกับ Single นิดเดียวครับ แค่เราต้องนำด้านล่างเบาะด้านล่างออกก่อนนะครับ เราจึงจะพับรถได้นะครับ ในส่วนของการพับนั้นก็เพียงแค่เลื่อนตัวสไลด์ล็อกออก แล้วก็ใช้มือบีบ เราก็จะพับง่ายๆแบบนี้เลย สุดท้ายนะครับเรามาดูอุปกรณ์เสริมที่มีสำหรับรุ่น Keenz Kinetic นะครับ ในแต่ละช่วงในการขาย Keenz Kinetic เนี่ยเราก็มีของแถมให้ไม่เท่ากันนะสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ขอรีวิวเอาเฉพาะตัวเด่นๆ เพราะของแถม Keenz Kinetic เนี่ยเยอะมากนะครับ เป็น สิบ รายการเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อน Parent Organizer นะครับ ตัวนี้เนี่ยกล่องเขาสวยมากเลยนะ สามารถที่จะซื้อให้เป็นของขวัญก็ได้นะ เป็นกระเป๋าครับ กระเป๋าที่ติดตั้งบริเวณด้ามจับนะออกแบบมาให้กับ Keenz ทุกรุ่นใช้ได้นะ แล้วถามว่ากระเป๋าแบบนี้มันแตกต่างกับ กระเป๋าอื่นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่แตกต่างนะครับคือผ้าครับผ้าตัวนี้เป็นผ้ากัน ยู วี นะครับซึ่งเป็นผ้าตัวเดียวกับที่ผลิตเบาะแล้วก็หลังคาของ Keen หลาย ๆ รุ่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับต้องมีโลโก้ Keen ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ที่สามารถถอดเข้าออกได้อย่างง่ายดายนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เราจะติดตั้งเข้าไปที่บริเวณด้ามจับแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวลโครนะครับ ติดง่าย ๆ แบบนี้เลย ไฮไลท์เลยอย่างที่บอกนะครับว่า ตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถที่จะถอดออกได้แบบง่ายมากเลยครับ โดยการปลดล็อกตรงนี้ครับ สองด้านนี้ครับ ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ของแถมให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นของแถมที่ลูกค้าหาไม่เจอนะครับ นั่นคือ Hidden Pocket Hidden Pocket ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกระเป๋าซ่อนนะครับ กระเป๋าซ่อนเนี่ยมันซ่อนจนลูกค้าหาไม่เจอนะครับ คอนเซปต์คือว่าเราต้องการที่จะซ่อนพวกของมีค่าเช่นเงิน กุญแจบ้านหรือว่ามือถือไว้นะครับ กระเป๋า Hidden Pocket นะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตะกร้าตัวนี้นะครับ ต้องสังเกตดีๆครับ มันจะมีฝาปิดตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตจากในภาพเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะ ขนาดเจ้าของรถยังมองไม่เห็นเลยโจรก็มองไม่เห็นเหมือนกัน สามารถที่จะใส่พวกของมีค่าเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ออกเดินทางไปใกล้ๆได้ครับ ของแถมต่อมาตัวนี้คือ Seat Liner ครับ Seat Liner เนี่ยเหมาะมากสำหรับน้องเล็กๆต่ำกว่าหนึ่งขวบนะครับ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความสบายในการนั่งนะครับอ่าพอเราเปิดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอตัวแผ่น Seat Liner เนี่ยขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกัน นะตัว Seat Liner เนี่ยที่เวอร์ชั่นที่ขายในประเทศไทยตัวนี้จะได้มาเป็นสีออก ขาวๆเทาๆหน่อยนะ ตัวนี้ก็เป็นผ้าเย็นนะครับ เนื่องจากว่า เมืองไทยก็เมืองร้อนนะ คือเย็นเนี่ยมันไม่ได้เย็นเองนะครับ คือถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องแอร์มันก็จะไม่ร้อนมากนะครับ วิธีการติดตั้ง seat liner เนี่ยครับ เราก็ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยก็คือตัวที่อยู่ด้านล่างตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็น ช่องเราก็เอา ตัวที่ล็อกด้านล่างตรงกลางเนี่ยครับ เอาใส่เข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็น seat liner นะครับเพิ่มความนุ่มสบายให้กับน้องเวลานั่ง อุปกรณ์เสริมอีกรายการหนึ่งนะครับ ไม่พูดไม่ได้เลย ตัวนี้คือ Rain Cover ครับ ตัว Rain Cover เนี่ย ตัวนี้จะออกแบบมานะครับ สำหรับ Keenz Kinetic โดยเฉพาะนะครับ แพ็คมาแบบนี้นะครับกันฝุ่นแล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นกระดาษไขนิดนึง เพราะว่ากัน oily เพราะว่ามันมันจะติดกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้ใช้นานๆนะครับ ตัวนี้มีข้อบ่งใช้นิดนึงครับ เวลาที่เปียกฝนแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่าเอาไปใช้เอาไปหมกไว้ใต้รถในทันทีนะครับ ควรที่จะเมื่อถึงบ้านแล้วหรือว่าถึงที่พักแล้วเนี่ยควรที่จะนำออกไปผึ่งแดดหรือว่าให้มันแห้งสนิทแล้วจึงเก็บนะครับ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่คือความภูมิใจของ Keenz นะ มันคืออะไรนะครับ ลูกค้าได้ไปนึกว่าเป็นซองธรรมดานะครับ แต่มันไม่ใช่ซองธรรมดาครับ ตัวนี้คือซองกันน้ำครับ อันนี้คือ wet bag นะครับ เราจะทำให้สำหรับลูกค้าที่ เป็นลูกค้า Keenz เท่านั้นนะครับ ในนี้ก็จะมี thank you card ให้นะครับ มีหลากหลายภาษานะครับ มีภาษาไทยด้วย เป็นคำว่าขอขอบคุณนะครับ แต่ว่าที่อยู่หน้ากล่องจะเป็นสวัสดีครับนะครับ แสดงว่า Keenz Kinetic นี่เป็นผู้ชายนะครับ ตัว wet bag เนี่ยผู้ออกแบบเขา บอกว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าในการเดินทางเนี่ยเมื่อมีการเปียกฝนแล้วเนี่ยครับเราก็จะนำเอาที่กันฝนที่เปียกฝนเนี่ย ยัดลงไปใต้ที่นั่งเบาะที่นั่งเนี่ยมันก็เปียกอยู่ดีนะครับเขาจึงออกแบบตัวนี้มาให้ให้เราใส่ wet bag ก็คือให้ใส่ที่กันฝนที่เปียกอยู่ในนี้เพื่อที่สัมภาระอื่นจะได้ไม่เปียกครับในส่วนของของแถมอีกชิ้นหนึ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับ จริงๆแล้วมูลค่าเนี่ยชิ้นเนี้ยนะครับ น่าจะถ้าขายปลีกน่าจะหลักพันนะ อันเนี้ยลูกค้าได้ไปนึกว่าที่กันยุงฮะ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ที่กันยุงนะ ตรงนี้ที่ให้ไปคือที่กันแดดครับ ตัวนี้คือ ยู วี Sunshade ซึ่งสามารถที่จะป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้นะครับ ติดตั้งด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยให้เราสังเกตดีๆ ตัวที่อยู่ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กกลมๆนะครับ จะต้องไปสัมผัสกับตัวแม่เหล็กที่อยู่บนหลังคาเนี่ยครับ มันจะเพิ่มความแข็งแรงในการติดตั้งโดยที่ไม่ต้องใช้ซิปหรืออะไรเลยนะครับ ก็พาดลงไปแบบนี้ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการป้องกันแดดได้ และยังมีอีกสองอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้สำหรับเมืองไทยนั่นก็คือที่กันยุงและกระเป๋าเก็บรถเข็นนะครับ ซึ่งออกแบบมาสำหรับ Keenz Kinetic ทั้ง Single และ Double สามารถใส่ได้ครับ ก็มาถึงการทดสอบนะครับ ความแตกต่างระหว่างรถเข็นพี่น้องที่พี่คนโตนะครับแปดขวบ น้องคนเล็กแปดเดือนนะครับผมก็ยังสามารถที่จะใช้งานตัว Keenz Kinetic ได้นะครับ เดี๋ยวน้องนิชาจะนั่งด้านบนนะครับ แล้วก็ให้น้องน้ำมนต์นั่งด้านล่าง เดี๋ยวก็ทุกครั้งนะครับที่ออกเดินทางเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ครอบยูบาลงไปแบบนี้ก็จะปลอดภัยเต็มที่เลย อ้าวน้ำมนต์เดินทาง